แล้วก็ทัวร์นี้มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่เราเข้าเกมเลยด้วย
ครับผม
ไม่พอสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมกับลูกพี่เมฆได้
เราเนี่ยแบบรีบเร่งเลยเพราะว่าวันนี้แปดเกมเราโดดกันตูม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 เลย
อ่า แปดโดด คือเริ่มต้นหนึ่งทุ่มเนี่ยเผลอๆจะไปจบเอาเที่ยงคืนเอาท่านผู้ชม
อ่าไม่แน่ไม่แน่ขึ้นอยู่กับว่าการเล่นมันจะเข้มข้นขนาดไหน
ครับ
นะครับอ่ะไปดูกันอ่ะ first blood แรกเกิดขึ้นแล้วนะเป็นจัสคาเดมี่ยิงกับทางด้านของ ที เค ที เอช
ใช่ครับตัวท็อปคิวครับอย่างที่บอกแมตช์แรกเนี่ยในวันนี้ก็น่าจะเป็นกรุ๊ป A เจอกรุ๊ป B นะฝากติดตามมาด้วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับทัวร์ของ Snapdragon เนี่ยทัวร์นี้ ESL น่าจะเป็นทัวร์ไม่กี่ทัวร์ที่อนุญาตให้เราพูดคุยกับท่านผู้ชมได้อิสระนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นคุยกันมาเยอะๆ เดี๋ยวเราจะตอบนะครับส่วนตอนนี้จัสคาเดมี่ได้มาสอง
ครับผม
kill แล้ว แล้วโดน
อ่า
ที เค ที เอช น็อกดาวน์เหมือนกัน แล้วยูโรครับ
ครับ
น็อกดาวน์อยู่เพื่อนไปเอาให้ทีม แซด โฟร์ ทีมซ่ายิง แล้วเป็นเจ้าสอนที่ยิงเต็มในเทนเมนต์ล่วงไปบริเวณหอนาฬิกาเหมือนกันแล้ว อ้าว แล้วจัสคาเดมี่ครับ โดนทีมซ่าของเราเก็บสามเฉยเลยครับ
แล้วภาพฝันร้ายในช่วงตัวโปรลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่หายไปนะครับตัวจันทร์คาเดมี่เริ่มต้นมาจบ สิบสอง อีกแล้ว
อ่า
กลายเป็นทีมที่นะตอนนี้ในภาพจำคือเป็นขาประจำอันดับ สิบสอง ไปซะแล้วนะครับ
อ้าวแล้วนี่ครับเต็มนะขี่ใบตองแห้งฮะลงมาน่าจะหนีการจับกุมมาจากเวก้าบริเวณหอนาฬิกาแล้วก็ดรีมบูด้วย
อืม อ่ะ การจับกลุ่มด้วยนะ
อ่าหนีการจับกุมมา
แล้วก็ขี่แต่นั่นตัวใบตองแห้งมา
ใช่ขี่ใบตองแห้งมา
อืมเรียกว่าบอร์ดโดน Free Fire นี่หลากหลายจริงๆนะครับนี่ผมชอบตรงที่เขามีสัญลักษณ์ทีมอยู่ข้างหลังด้วยนะ
ใช่เอ
นั่นตัวเวก้า
ออ่ะดูดูนี่
ครับ
เอาเรื่องเหมือนกันแล้วเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ผมบอกว่าท็อปคิวเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามอง
อืม ครับ
แล้วซ้อมอยู่ที่ห้องผม
อ่าเป็นยังไง
เนี่ยแหละเขาซ้อมลงพีคนี่แหละ
เออ
ถ้าไม่ตึงจริงเนี่ยเอาจัสคาเดมี่ระดับโปรซีนไม่ลงนะ
ครับผม
นี่ตึงจริง
ห้องพี่เมฆนี่ต้องบอกว่ากว้างมากนะคนไปซ้อมได้โอ้โหเป็นร้อยร้อยคนเลย
กว้าง สี่สิบแปดคนอ่ะอยู่ในห้องผมคนเดียว
เออ ซ้อมแต่ละทีหนึ่งนะครับห้องซ้อมห้องซ้อมไม่ใช่ห้องจริงๆตลกอันนี้หน่อยตรงนี้อ่ะไปดูกันต่อที่หน้าตัวของทีมบูเลิฟยูฟุกี้
ห้องซ้อมห้องซ้อม <laughs> เอาโอเคให้ดูวงให้ดูให้ดูวงซะหน่อย
ตัดให้ดูแบบจอใหญ่จอใหญ่ เออ
โอเค โอ จี นี่ได้วงฟ้านะ
ครับผม
ต้องรอดูว่าจะไปทางไหนเพราะว่า Reverse Red ก็เฝ้าบริเวณทางด้านของตัวเขื่อนอยู่
อืม
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมี N-Trap อยู่บริเวณหอนาฬิกาแล้วก็สุสาน
ครับ
ทางโล่งที่บิมาสกิครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่าจะไปทางไหนกันนะครับ
ถ้าวงมันบีบขึ้นมาเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะขยับขยายกันอย่างไรนะครับฝั่งขวานี่ถือว่าบางๆเอาเรื่องอยู่นะนี่ครับตัวของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่โอ้แอบน่าเสียดายเหมือนกัน
ใช่
ในตัวของรอบชิงด้วยนะครับ
อย่างชอบเลยมีผ้าคลุมแบบนะเป็นชื่อทีมด้วยนะโลโก้ทีมนะ <laughs> เออเท่นะ
อืม เท่นะเนี่ยเห็นไหม ทุกคนก็ทำกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ทำหมดทุกคน
อืม
น่าจะเป็นระบบของหลังบ้านเรา
แต่เมื่อกี้เห็นฝั่งของเวก้าเนี่ยเหมือนไม่ทำสองคน
อ๋อ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ทำต้องบอกว่างี้ส่วนใหญ่ทำกันหมด
และแล้วไปนอกคอกทำไมอ่ะ
เออ <laughs> ทำมันก็ดูง่ายดี
<laughs>
นี่สมิงพ่อหนุ่มสักลายนะครับ
เออถ้าไม่อยากตาย
ก็เข้ามานะฮะ
<laughs>
โอ้ยตอนที่ไปในงานนี้คนถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเขาเยอะนะ
โอ้ยเท่เขามี character ไงเออ
สมิง ครับ นี่ครับฝั่ง เค โอ จี ครับโหอยู่กับผ้าคลุมสีดำอย่างนี้สวยเหมือนกัน
สวยนะสวยนะเออ
อืมโลโก้สีขาว
เอออย่าง เค โอ จี เนี่ย line up จะมีแค่สี่คนเท่านั้นเพราะว่ามีน้องปีโป้เนี่ยอายุไม่ถึง
ครับ อืม
นะครับไม่ถึง สิบหก ปี เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่จะส่งออกนักแข่งเราไปแข่งระดับประเทศต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอายุถึง
ใช่
สิบหก ไม่งั้นออกนอกประเทศไม่ได้
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นระบบระเบียบนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสนักกีฬาด้วยหลายๆทีมนี่ก็เหมือนจะมีตรง
ครับ
stand-in เหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไร
มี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  อ่ะ ถ้าอย่าง อี เอ็กซ์ พี เองก็มีอ่ะมี
อืม
stand in มาใหม่นะครับนี่อีกทีมหนึ่งที่เป็นดาวรุ่ง
ครับ
Zero One Tap นะครับด้านซ้ายเห็นที่
ครับ
เค ที เอช จะคอไหมมิสเตอร์พีมิสเตอร์พีเอาไปสองนัดแต่ไม่ down โอ
ยิงตรงนี้ไป้ก่อนครับมิสเตอร์พีนี่เหมือนเห็นชื่อบ่อยเหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้เป็นระดับ pro scene เคยเคยเป็นนักแข่ง Pro League มาเหมือนกัน
ครับ ในตัว semi-pro เนี่ยก็เห็นอยู่บ่อยครั้งครับตัวมิสเตอร์พีเจอกับ ที เค ที เอช อีกหนึ่งทีมที่เพิ่งล้มจาก Academy มาแต่ว่าดวลเลยดวลตรงนี้เลยมิสเตอร์พีครับกดใส่ไปก่อนแต่ว่าฝั่งเขาเป็นชาร์บัตเตอร์ก่อแตกไปก่อนครับตรงนี้ตัวทางนั้นเต็มออกมาดวลตรงนี้แต่ว่ามีเพื่อนตามเข้ามารับแล้วกลายพัฒนาตัวทีมซ่าครับล่วงลงไปเองขออภัยมองไม่ชัดมองเป็นเต็มเฉยทีมซ่านะครับ
ซ่าไปหน่อยไงมั่นใจจากการเก็บ
อืม
Just Academy มาได้แต่ว่านี่เขารุมนะเขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
ครับ จะอ่านว่าทีมซ่าหรือว่าทีม ซี โฟร์ ก็ได้นะเมื่อสักครู่นะครับ
ได้ได้หมดอ่าได้หมด
โอ้มิสเตอร์พีเมื่อสักครู่จริงๆเกาะแตกไปแล้วนะ
ใช่
กำลังจะโดนซ้ำอีกหนึ่งนะแต่ว่ามีเพื่อนมารับก่อนครับตัวของเกราะเนี่ยก็ถือว่าเป็น meta ที่มาเปลี่ยนการแข่งขัน Free Fire ในช่วงนี้เยอะเหมือนกัน
ก็เป็นอีกเขาเรียกว่า skill ที่พลิกสถานการณ์ fight ได้
อืม
นะเพราะว่าถ้าสมมติว่ายิงสวนฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าได้เลือดเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับ
นะครับ Memory Gamer ครับอีกหนึ่งทีมที่ก็ผลงานในรอบ final ของ Pro Scene ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากลับมาครั้งนี้
ใช่
ก็ต้องรอดูครับสำหรับ ESL
ไป drop เอาเรื่องเหมือนกันนะครับในตัวของรอบชิง
วันวันอ่ะสองวันอ่ะนะ
อืม
เออ
คือในตอนที่เล่น Regular Season นะเล่นดีนะ
ใช่
ดูเดือดด้วยนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่รอบออฟไลน์จริงๆเนี่ยเหมือนจะติดอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยกลายว่าผลงานนี้ไม่ดีเท่าที่ควรฮะตัวเกราะนี่ยังทำให้เรื่องคลาสสิกที่เราเคยเห็นสมัยก่อนอย่าง sniper one shot one kill นี่หายไปด้วยนะ
ใช
แทบ่จะไม่มีเลยนะครับ
เพราะว่ามันติดอมตะแป๊บหนึ่งแล้วหลายๆคนก็ใช้
อืม
skill ชุบชีวิตขึ้นมานะครับหรือไม่ก็จะเป็นเข็มที่เก็บได้จากบรรดา
ครับ
airdrop ต่างๆนะครับ
ถูกต้องครับนี่หลายๆคนนี่เล่นกันลื่นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเรามีมือถือมาแนะนำด้วย
นี
นะฮะ
่
ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูอย่างตอนนี้ขึ้นเป็นโปโก้อยู่นะครับ
อ่า
อยู่กับเรามาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
รอบนี้มาซีซั่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ด้วย
รุ่นใหม่ไฟกระพริบเลย
อืมจากนั้นดีมบูครับ อีกหนึ่งทีมที่กำลังใจเต็มเปี่ยมเหมือนกันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ เลิฟยูฟุกี้แบงกี้ตัวของดูไบครับถือว่าพลาดโอกาสไปเล็กน้อยนะจะเรียกว่าเล็กน้อยไหมพลาดโอกาสไปนิดเดียวดีกว่านะครับในการเข้าสู่รอบออฟไลน์ของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามาแก้ตัวในทัวร์นาเมนต์นี้เอาละกันนะ ESL
วงที่สองครับ
ครับ
น่าจะอัปเดตมาเร็วๆนี้เข้าบริเวณพีคบิมาสกิหรือเปล่าครับเพราะหลายทีมกระจุกตรงนั้นอ่าบิมาสกิจริงๆด้วยครับตรงกลางรีเวิร์สเรนนี่ก็จองเขื่อนไว้แล้ว
อืม
นะครับในบิมาสกิสตริปเนี่ยอาจจะมีหลายๆทีมที่ยิงกัน เค โอ จี เวก้าอยู่แถวนั้นนะครับแล้วก็
ครับ
N-Trap อาจจะต้องขยับเข้ามาจากด้านซ้ายมือ
อ่ะแล้วพูดถึงก็มาทันทีเลยครับทางด้านตัวฮันเตอร์โดนกดไปก่อนครับไปทางด้านตัวเควินเจ็ดสิบเจ็ดที่ยิงอยู่เคาะอยู่ทางด้านฮันเตอร์ค่อนข้างโดดเดี่ยวครับแต่ถ้าเกิดเอาตัวรอดตรงนี้ไปได้ที่ต้องบอกว่า เค โอ จี แอบน่าเสียดายเหมือนกันแล้วเกือบจะได้ด้วยฮันเตอร์ยังก้มหมอบอยู่ครับยังยิงไม่โดนเท่าไหร่ปล่อยเขาไปครับโอ้โหระยะตรงนี้เควินเจ็ดสิบเจ็ด เอาเขาไม่ลงครับตัวฮันเตอร์
และไอซ์วอลแข็งจริงครับแต่ว่าตัวทางด้านของเวก้าเองก็ถอยออกไปเลยนะครับไม่ได้เล่นต่อ
ครับ
น่าจะยิงเพื่อจะยึดพื้นที่ไว้ก่อนนะครับสำหรับ เค โอ จี
แมปที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าฝั่งขวาโล่งมากเลยนะครับ
โล่งจ้ะ
ไม่มีใครอยู่เลย
อ่าลอง
ไม่มีใครดำเนินเดินทางสัญจรผ่านทางนั้นด้วย
ลองไปก็ได้แต่ว่ามันอยู่นอกวงนะ
อืม
<laughs> แล้วเขาถามว่าจะไปทำไมพี่มันอยู่นอกวง
ครับ
เอออ้าวเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์กับดรีมบูอ้าวแล้วตรงนี้มีครับคาราเมลครับยิงใส่ปั๊มฮับน็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยวันนี้เป็น Stop
ครับ
the S Deal แล้วก็คาราเมล
อืม
นะครับ
อุ้ยผมชอบระบบนี้มากเลยอ่ะผมผ้าคลุมอ่ะ
ระบบไหนหรือ เออมันมันเห็นหมดเลยนะ
มันชัดเจนนะ
มันชัดเจนยิ่งเราจำโลโก้ได้อยู่แล้วแล้วก็จะพากชัดเจนมากขึ้น
ใช่ครับ อืมเราไม่ต้องเหลือบซ้ายไปดู
ใช่
นี่ไงตรงนี้มาเช็คมาก่อนหนึ่งทีครับ เอาทางด้านโดนปาเคลียร์มาตัวแคสเปอร์เห็นแล้วก็หันไปสวนครับใส่ทางด้านตรงนี้ตัวฟุกี้ออมาจะเก็บแต่ว่าวงมันกำลังกัดกินมาเรื่อยๆครับทางด้านแคสเปอร์ถอยออกมาแต่ว่ามีทางด้านดีเพที่รอรับอยู่ฟุกี้ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าต้องตามทางด้านแคสเปอร์ไปได้ก่อนครับรอไปเก็บทางด้านตัวฟุกี้ตรงนี้เราไม่มีปัญหาที่เหลือแค่ชุบแคสเปอร์เข้ามาเท่านั้นครับ
โอ้แต่ว่าแบงกี้เหมือนจะตามมาแทรกด้านหลังครับนิกกี้พยายามไปรับไว้ก่อนแล้วแบงกี้ร่วงลงไปเหลือดูไบคนเดียวครับแต่ไม่ได้เทนเมนต์ยังไม่เสียคนนะครับเต็มที่แค่น็อกดาวน์แล้วแพทริกร่วงลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ
รอเล่นกันอยู่ครับทางด้านแพทริกนี่ไม่มีโอกาสจะได้ชุบขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอไปเรียกกลับมาจากเครื่องบินที่หลังครับแล้วเสียงปืนมาดังเหลือเกินทางด้านแคปเปอร์อ้อมขวาแต่ว่าทางด้านซ้ายมันมีคนอยู่แล้วเป็นทางด้านดีบูที่เหมือนจะทำได้ดีกว่าตรงนี้กี้อ้อมเข้ามาตรงนี้ติด ice wall นิดนึงยังกลาง ice wall ได้ทันครับรีเพย์จะขอโอกาสขอจังหวะเวลาเพื่อพันยาเนี่ยไม่รู้ว่าดีบูจะให้หรือเปล่าเลิฟยูกระโดดเข้ามาตรงนี้กี้เล่นแล้วกดทางด้านตัวเลิฟยูได้ครับมีโอกาสได้เปรียบเหมือนกันเพราะว่าทางด้านฝั่งดีบูนี่เหมือนจะเหลือแค่คนเดียวคือดูไบเท่านั้นเลยครับ
โอ้เต็มเอนเทนเมนต์ครับอาศัย skill วงชุบกลับขึ้นมาหมดเลยครับสามคนทำให้ดรีมบูเสียเปรียบทันทีครับจากเป็นสองต่อหนึ่งกลายเป็นสามต่อหนึ่งเลยครับดูไบเหลือคนเดียวแคสเปอร์เจาะ ice wall เข้ามาแล้วเปิดเข้ามานิกกี้จะมุดจะมุดแล้วแบบนี้รอดยากหมอบอกไม่รอดครับดรีมบูจบอันดับสิบเอ็ด
โอ้โห ปาละลายวอลตรงนี้นี่คุ้มมากนะครับแต่ว่าละลายไปก็ไม่ได้อะไรแล้วครับจังหวะตรงนี้เก็บตัวดีบูไปได้ครับตัวของเต็มที่เหลือก็รอไปกดตู้เรียกแพทริกกลับมาก็น่าจะ full team แล้วเก็บไปได้สี่ elim ด้วยครับ
เปิดมางดงามครับสำหรับการเก็บ elim ไปถึงสี่ elim ในช่วงต้นเกมแบบนี้ครับ
ครับ
วงสองอัปเดตยังไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรอดูวงสามตอนนี้เพราะว่าเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ยังอยู่นอกวงอยู่นะครับ
ให้ดูในเรื่องแผนที่ใหญ่อีกหนึ่งครั้งครับเรียกว่าให้ดูแผนที่ใหญ่กันบ่อยนะจะได้เข้าใจในเรื่องของการเดินเกมด้วยเพราะทัวร์นี้ไม่มีวิเคราะห์นะครับพี่เมฆจะวิเคราะห์สดๆที่นี่เลย
อ่า ใช่ใช่ ตรงนี้เลยแล้วก็บอกตรงนี้ stream มา
อืม
delay
อ่า
delay ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยอะไรไปก็รอสักนิดหนึ่งแต่ในเทนเมนต์ครับชูชีวิตกลับมานะครับส่วน
ครับ โอ้ย ดีเลย์นี่น่าจะร่วมสิบเลยนะถ้าอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ delay เหมือนหนึ่งเกมอ่ะ
ครับ อืม
ผ่านไปหนึ่งเกมท่านผู้ชมถึงจะได้คุยกับพวกเรา
อ่าดังนั้นคอมมงคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวไปตอบให้ที่หลังดังนั้นก็อย่าเพิ่งออกไปไหนจาก
ใช่
live stream แล้วกันนะครับอยู่พูดอยู่คุยกันก่อน
ใช่ใช่ใช่
อยู่ดูกันก่อน
บริเวณบิมาสกิเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันอันตรายสำหรับทางด้านของ เค โอ จี พอสมควรเพราะว่า
อืม
ส่วนหนึ่งเลยถ้าเขาไม่เล่นกรุ๊ปกันแล้วเฟดแยกออกมาแบบนี้นะครับ
ครับ
มันจะโดนทั้ง N-Trap ที่เข้าข้างหลังและโดนเวก้าที่พวกเขาเพิ่งจะยิงไล่ออกไปเอง อ่ะแต่ว่าตรงนี้ครับ N-Trap เหมือนจะญาติมาเยี่ยมแล้วครับ โอ้แล้วเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของแคสเปอร์ไปได้ก่อนพยายามจะเคาะเจาะ ice wall แล้วมีระเบิด option ตามไปแล้วน็อกไปอีกรอบหนึ่งครับแคสเปอร์
อืม ญาติมาเยี่ยมแต่ว่าญาติน่าจะชื่อยอดครับเพราะว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยตรงนี้ตัวเอ็นแท็บ
เฮ้ย สุดยอด
รอไปเล่นกับตัวเต็มอยู่รีเพย์น็อกดาวน์ลงไปครับติดแคสเปอร์ตัวนั้นนิดนึงมีทางด้านนิกกี้ที่อยู่ข้างบนนะครับแต่ว่ามุมมันไม่ดีเลยกาฟิลตัวนี้ถ้าเกิดตัดทางด้านแคสเปอร์ได้แต่เป็นเทเมน่าจะจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับกาฟิลเข้าไปเล่นเคลียร์มาโอ้แต่ว่าญาติเยอะเหลือเกินไหลมาเมื่อสักครู่ที่เต็มเลยนะครับจังหวะที่แพนกล้องออกไปทางด้านเอ็นแท็บต้องเคลียร์ทางด้านตัวเต็มตรงนี้ได้ก่อนเก็บแพทริกไปได้รอเล่นอีกหนึ่งคนกระโดดยิงทางด้านดีเล็กซ์เก็บไปได้หนึ่งคนเต็มตรงนี้ไม่น่าจะไหวเลยครับแพทริกนิกกี้ตายไปพร้อมๆกันเลยเหลือแค่คนเดียวครับ
แคสเปอร์ครับในมือมีโทรกอนอยู่แล้วเลนนอกเซตระเบิดเข้าไปยังไม่โดนจะเอายังไงครับเรียกเพื่อนรุมดิเพื่อนเฮ้ยอย่ารอช้าตามมากาฟิลโดนใบมาแล้วใบไปสองส่วนตอนนี้ครับ เอ็ม จี ยิงกับ Reverse Red อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นสมิงยิงเอโบซี่ไปได้ราคาลิชมาจบอันดับสิบไปแล้วครับเป็น
คิวฟีด
Reverse Red ที่เก็บไป
วงที่สามยังเหลือเก้าทีมพี่เมฆ
M ใช่ครับแล้วตอนนี้ เอ็ม จี ยิงกับ Reverse Red และท็อปคิวจบเก้าโดยมือสังหารจากเวกา
มาเลยครับตรงนี้เหลือกันแค่แปดทีมเท่านั้นครับปิ๊บตาที่เราบอกว่าเหลือเก้าทีมไปครับแผนกล้องขึ้นไปนี่เมื่อสักครู่นี้ต่อให้ เอ็น แท็บ เก็บเต็มได้ผมคิดว่าก็ไม่น่ารอดนะ
เจ็บเยอะเหมือนกัน
อืม
สองสาม คนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาเห็นว่า เค โอ จี จะเล่นยังไงเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้พื้นที่แล้วก็เฝ้าตู้อยู่
ครับ
N-Trap เนี่ยลงมาแน่แล้วโดนเปิดไปน่าจะมีหนึ่งน็อกแล้วครับ
เนี่ย
โอ้ดีเรกหนึ่งน็อกครับ
รอรับนะตัว เอ็น แท็บ ครับตัว เค โอ จี เก็บดีเล็กตรงนี้ได้ก็จริงแต่ว่าเลนนอกเลนนอกก็ไม่ไหวครับพื้นที่มันโล่งเกินไปกลายเป็นน็อกดาวน์ เอ็น แท็บ อย่างที่บอกครับต่อให้เคลียร์เต็มตรงนั้นได้เนี่ยไอโอกาสที่จะกลับมารอดในบริเวณพื้นที่มันก็ไม่น่าจะมีอยู่ดีครับ
แต่ว่า เค โอ จี ต้องอดใจแล้วก็เล่นเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กับ N-Trap ให้จบนะครับ เพราะว่าข้างหน้าพวกเขายังมี
ครับ
Reverse Red รอพวกเขาอยู่เช่นเดียวกัน
อืม
แล้วเมื่อสักครู่นี้มีเต็ม Entertainment โดดข้ามไปแล้วนี่ไงแคสเปอร์มาแล้วจ้ะแคสเปอร์บอกเดี๋ยวขอชุบสักนิดนึงแต่ว่า N-Trap เจ็บหนักเหลือเกินไม่มีใครไปสารงานต่อและเกวินยิงใส่ดีเรกร่วงลงไปพยายามจะยิงรถใส่เต็ม Entertainment อีกครั้งหนึ่งไม่โดนแล้วครับขับรถหนีออกไปได้ N-Trap เหลือคนเดียวและ อี เอ็กซ์ พี ก็มีไฟเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ Zero One Tap
เข้ามาที่ตัดให้ดูนะครับก่อนหน้านี้เราไม่เห็นหน้า ดี เอ พี มาก่อนเลยแต่ว่าตัดมารอบนี้กลายเป็น เอ พี ที่สถานการณ์เหมือนจะลำบากเลยครับเก็บตรงนี้มาได้เคลียร์หน้าตัวซีโร่มาแล้วก็ถ่ายไปหนึ่งคนคือสต็อปครับ ตัวของคาราเมลเดอะเอสแล้วก็ดิวเนี่ยยังอยู่กันครบครับสามคน แล้วมีเวก้าลงมาตรงนี้เอ็กโพซี่กระโดดลงมาทางด้านตัวคาราเมลก็พยายามจะยิงอยู่แต่ว่ากลายว่าน็อกดาวน์ลงไปไอหินตรงนี้ที่พยายามจะขึ้นไปไปที่กำบังเนี่ยเวก้ากระโดดมาแล้วถึงใจเลยครับเข้ามาเก็บไปได้หนึ่งคนเหลือแค่สองคนเท่านั้นคือเดอะเอสกับดิวครับจะค้ำยังไงให้ดิวได้ยิงเลยครับเดอะเอสตรงนี้เลือดตัวเองก็มีไม่พอแล้วกลายเป็นว่าน่าจะเหลือแค่คนเดียวไม่น่าจะไหวครับทางด้านตัวเวก้าเข้ามาเคลียร์ไป อี เอ็กซ์ พี ลำบากแล้วครับ
และ เอ็ม จี ครับดีดตัวมาจากไหนไม่มีใครทราบนะครับ เพราะว่ายิงกับทางด้านของ Reverse Red อยู่แล้ว Zero One Tap มิสเตอร์ P มิสเตอร์ T ตรงนี้เรียบร้อย อี เอ็กซ์ พี เหลือคนเดียว คนเดียวคนสุดท้าย เค โอ จี ยิงทางด้านของ คิว คิว ล้มลงไปด้วยครับเวก้าโดน เค โอ จี เข้าหลังมาแล้ว เอ็ม จี และ เค โอ จี ตอนนี้มีวงอยู่ในพื้นที่ครับ
แต่ว่าก็ยังเก็บทางด้านตัวดิวไม่ได้นะครับดีกี เอ็ม วี พี Final ด้วยครับ เอ็ม วี พี Regular Season ด้วยทางด้าน เอ็ม จี ตรงนี้โล่งพอสมควรถ้าเกิดเคลียร์เวก้าตรงนี้ไปได้ก็น่าจะเป็นการช่วยเหลือดิวในระดับหนึ่งด้วยครับไม่รู้ว่าใครจะจบก่อนใครแต่ว่าช้าไปแล้วช้าไปแล้วให้ดูแผนที่ก่อนทางด้านตัว เค แอล จี เล่นกันอยู่เอ็นแท็บยังไม่จบนะนั่นทางด้านตัวราชันครับแต่ว่าบ้านตรงนี้นัวกันเหลือเกินนัวกันเหลือเกินทางด้าน เอ็ม จี เข้ามาเคลียร์ทางด้านเวก้าไปก่อนแล้วครับเคลียร์ทางด้านเวก้าเหมือนจะหายไปหมดดูจากรัศมีในการยิงตรงนั้นไม่มีใครอยู่บนหินแล้วครับ
แล้วตอนนี้เวก้าค้ำอยู่ก็สามต่อสี่เอายังไงปาระเบิดสแปมมาแล้วเหมือนจะโดนด้วยโดนไปนิดหน่อยครับแล้วมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปาตามมาด้วยเอาละครับ เอ็ม จี สามคนด้านหน้าค้ำไหวไหมเพราะว่ายิ่งยื้อยิ่งเจ็บนะครับ ยื้อก็เหมือน
จะยิ่งเหนื่อย
จะยิ
รักไม่ช่วยอะไรเลย
<laughs> นั่น
เหมือนที่ไม่มีอะไรช่วยดิวได้ครับเพราะดิวจบไปก่อนแล้ว เอ็ม จี ครับไอหินตรงนี้นี่ตอนแรกเหมือนจะเป็นที่กำบังชั้นดีนะไปไปมามานี่กลายเป็นจุดให้มายิงสังงั้นทางด้านตัวฮันเตอร์ครับต้องพลิกตรงนี้เป็นประโยชน์เหลือกันสามคน เอ็ม จี นี่จำนวนคนเหมือนจะมากกว่าแต่พยายามยื้ออยู่ทางด้านตัวออก้าแต่ว่าเป็นทางด้านตัวฮันเตอร์ที่ลงมาแล้วเหลือแค่เจ้าสองกับทางด้านออก้าแค่สองคนเท่านั้นครับเหลือแค่สองคนซีโร่วันแท็บจบไปก่อนอันดับหก เอ็ม จี รอเคลียร์อยู่ให้แต่เคลียร์ช้าจะโดน เค โอ จี เอาแน่ๆ เอ็ม จี
มาแล้ว N-Trap อยู่บนป้ายส่วน Reverse Red เหลือแค่คนเดียวครับตรงนี้ใครที่เหลือลงไปเนี่ยยังไง เค โอ จี ต้องรีบมาเคลียร์ก่อนแล้วจบได้คือแชมป์แน่ๆสำหรับ
อืม ครับ
เค โอ จี ในเกมนี้
เพราะว่าจำนวนคนเนี่ยเหมือนจะเหลือเยอะที่สุดเลยครับ เอ็ม จี เคลียร์ช้าตรงนี้เหมือนจะเหนื่อยไปหน่อยหรือเปล่าเธอจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าโอซาก้าเจ็ดเจ็ดขยับมาแล้วครับปาระเบิดไปก่อนระเบิดกดไปก่อนละลายไปก่อนไม่สนใจว่าจะมีไอ้วงไอ้วอลอะไรตั้งอยู่บนหินครับทางด้านโอซาก้าเจ็ดเจ็ดยิงไปทางด้านของ เอ็ม จี ยังเคลียร์เวก้าไม่หมดเลยเอากับเขาสิ
แล้วตอนนี้เวก้าเหนียวจริงอะเอาแล้วโอซาก้าเล่นเองเลยแล้วออสการ์ล่วงลงไปเหลือสามคนจาก
โอ้โห
เอ็ม จี ต้องปิดด้วยตัวเองนะ เค โอ จี เพราะข้างล่างเนี่ยเขายิงกันอยู่แล้วสองคนนั้นแล้วราชันจบก่อนเหลือสามที่สุดท้ายรีเวิร์สเรสครับ
เอาเดอะเบสล่วง
เอาแล้วโอซาก้าเควินปาระเบิดมาสมิงเหลือนิดหน่อยแต่ก้มหน้าก้มตาก่อนนะฮะวิ่งตามมาแล้วครับฟิกเซอร์ถือสไนด้วยครับฟิกเซอร์ครับ
ผมไม่น่ารอดครับสมิงตรงนี้ถ้าเกิดคนที่จะมีโอกาสรอดมากที่สุดคือตัวของเดดบูนะ
แล้วหมดแล้วครับเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ Reverse Race สี่ คิวก็จากดาวอนต้องเจอกับสี่คนเอ่อสี่คิวเจอสี่คนและเรียบร้อยกับฟิกเซอร์เปิดน็อกดาวน์ไปใช้เข็มก็ไม่น่ารอดแล้วครับเกมแรกเป็น เค โอ จี บูย่า
ไม่ผิดกับที่เมฆบอกไว้ครับ เค โอ จี ทัวร์นี้ฟอร์มดีจริงๆเปิดมาก่อนคว้า Booyah ไปก่อนเลยแล้วจังหวะเข้าทำนี่ต้องบอกว่า perfect timing เลยครับ
ครับก็เลือกนะจริงๆรออยู่สักพักหนึ่งแล้ว
อืม